โอ้ยนี่เจ้าแพนด้าวันนี้มันร้อนจริงๆเลยนะดูแสงกระทบหัว ถ้าจะร้อนขนาดนี้ เฮ้ยเผาฉันเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ยแม้แต่ว่าในวันที่อากาศร้อนเช่นนี้นะ เราก็ยังต้องออกตามหาแพนด้าต่อไปไงล่ะ เอาละว่าแล้วก็ ไปออกตามหาแพนด้ากันเถอะ เฮ้ย เริ่มจากที่ไหนก่อนดีนะมีตรงไหนที่ยังไม่เคยไปบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้เหมือนจะยังไม่เคยไปนะเนี่ยมันมีอะไรให้กระโดดอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยไก่หวัดดี เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นนะ มาแอบอยู่ตรงนี้ไง เอกแพนด้า แพนด้ากลายเป็นไข่ ไข่อะไร ไม่มี กระดกลิ้นทำไมเนี่ย นี่ไงนี่ไงฮึบ ว้ายตก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหมมองไม่เห็นนะ ช่องหน้าต่างมันแคบเกิน <laughs> นี่ต้องซูมใกล้ๆฮึบ เอานะเอานะ เฮ้ยอยะ นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโหเกือบตกเหมือนกันนะเนี่ย เอานะเฮ้ยอยะ โอ้โห กลัวมากเลยว่าอันต่อไปจะตกลงมาเนี่ยนะรู้สึกมีแววตกสูงมากเลยนะคะทุกคน เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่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  โอ้ยใจเย็นๆเฮ้ยเพิ่งรอบสองเองโถ เราจะมาแบบว่าถอดใจอะไรง่ายๆได้อย่างไรเอ้ยอ้าว เอ๊ พูดไม่ทันขาดคำก็รอบที่3แล้วนะคะมาดูกันนะว่าเราเนี่ยจะกระโดดกันกี่รอบ สำหรับด่านนี้อ้ยาอู้ นี่ไง พอไปถึงอันนั้นแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนหลังคา ฮึ นี่เอาละอ่ะกระโดดขึ้นไปได้แล้วนะเฮ้ยยาอ้าวกระโดดไม่ถึงอ่ะโอ้มาถึงได้แล้วนี่ไง โอ้ในที่สุดพิกแพนด้าอ้าวสรุปนายเป็นหมูเหรอ เขาบอกว่าเขาเป็นหมูอ่ะทุกคน เขาเป็นหมูหรือจะเป็นหมีเจ้าจะเป็นอะไรกัน เอาละไปต่อกันดีกว่า มีทางไหนจะไปต่อได้บ้างนะ ฮึบ เฮ้ยอันนี้ยังไม่เคยขึ้นไป ไปลองดูหน่อยสิ เฮ้ยมันมีทางลงไป ข้างล่างด้วย เอาจะลงอ่ะจะ เอาลงไปขึ้นนะ อ๋อ โอ้ เฮ้ยนี่มันใต้ดินเหรอท่อระบายน้ำ อะไรอ่ะต้องทำอะไรเหรอตรงนี้ ฮะ เฮ้ยมันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆสิไม่งั้นเราจะลงมาทำไมจริงไหมทุกคน ฮึบ ตุ่มตุ่มนี่ก็ไม่มีอะไร คลิกก็ไม่ได้ ไม่มีรหัสลับให้หน่อยเหรอ เอ๊ะ <coughs> วันนี้มาคนเดียวซะด้วยสิเพื่อนๆยังไม่มา เพื่อนๆน่าจะยังไม่ว่างกันนะ เอาละอ่ะเป็นว่าเราขึ้นไปก่อนดีกว่า จะมีประตูลับอะไรอยู่แถวนี้ไหมนะ โอ้นี่อะไรอ่ะ สูงมากเลย เฮ้ยนี่มีคนกำลังเดินทางไปถึงตรงนั้นอยู่นะ นี่เราลองกระโดด ไปดูบ้างดีกว่าฮึบโอ้กระโดดยากแน่เลยกระโดดยากแน่ๆมันจะกระโดดไปถึงได้ยังไงเนี่ย มันไต่ตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่า เนี่ยมีทางลัดไหมเนี่ยเป็นทางลัดได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยได้นี่ว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะทุกคน ฮึบนี่ไง มาทางนี้ เอ้าตรงนี้มันก็ปิดนี่นา หรือว่าขึ้นไปบนต้นไม้ได้จะมีอะไรหรือเปล่าโอ้มันทะลุได้ด้วยอ่ะ อุ้ยเราเห็นนะ เราเห็นแล้วนี่เห็นไหม ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นไหมคะเนี่ยเราต้องขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนี้ก่อนอันดับแรก ขึ้นจากตรงนี้เลยนี่ไง คิดว่าใช่ก็ต้องใช้แน่ๆฮึบโอ้ได้แล้วนี่โอ้โหสุดยอด โอ้ ตบมือให้ตัวเองหนึ่งที <laughs> โอ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะมีเกาะลอยฟ้าอยู่ด้วย มันไปยังไงล่ะนั่นอ่ะ ฮะ <laughs> เฮ้ยมันจะไปตรงนั้นได้ยังไง นั่นใช่เจ้าแพนด้าหรือเปล่าจ๊ะ โอ้เฮ้ยต้นไม้ตรงนี้นั่นมีแพนด้าห้อยอยู่ด้วย เอาหาทางขึ้นก่อนนะ หาทางขึ้น ขึ้นทางไหนล่ะเนี่ย ฮัลโหล ทางขึ้นอยู่ไหนอุ้ยใบบัวนี่ทำอะไรได้ปะฮึบ เอ้ากระโดดได้เย้ย อุ้ยตรงนี้มีอะไรอะแวะก่อนได้ไหมแวะ ก่อนแวะก่อน โอ้โห อันนี้โอ้โหกระโดดยังไงอะเนี่ย เนี่ยเหรออุ้ยได้ด้วย โอ้ โอ้ จะผ่านได้ยังไงคะท่านผู้ชมค่ะดูสิ พึบพึบพึบโอ้โห ขึ้นมาสูงมากเลยครับตอนนี้โอ้โอ้อย่า ใจไม่ดีเลยค่ะ นั่นโอ้โหมีแพนด้าอยู่ตรงนั้นด้วย ยิ่งสูงยิ่งน่าหวาดเสียวนะทุกคนตกลงไปนี่คือที่สั่งสมกันมานี่คือจบเลยชีวิต <laughs> เฮ้ย เกือบไปแล้ว Oh my god Oh my god <laughs> Oh my god อุ๊ยมีคนตามมาด้วยเอาละเราต้องรีบไปแล้ว โอ้โหที่น้อยมาก จะไปได้ไหมเนี่ย เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาไปก่อนเลยเธอ ไปเร็วสู้เขา สู้เขาฮึบ ว้า ว้า โอ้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 ฮึบ เย้ เพื่อนดีใจกับเราหน่อยเร็วดีใจกับเราหน่อยเร็ว เพื่อน เพื่อนไม่ดีใจกับเราเลยเพื่อนดีใจกับเรา เย้ได้รับแล้วว้าวบราวแพนด้านะทุกคน โอ้ยกว่าจะมีวันนี้ โอ้ยกว่าจะมีวันนี้นะ กว่าจะมีวันนี้แหละทุกคน โอเค เราไปหาที่หมายใหม่กันดีกว่านะจ๊ะ ไปทางไหนดีอะจ๊ะ ใช่เรามีภารกิจปีนต้นไม้อยู่นี่นะโอ้ยนี่ไงขึ้นต้นไม้ได้แล้วอะ แต่ว่ามันไปต่อที่ต้นอื่นไม่ได้เนี่ยสิคือประเด็น เอาละไป <coughs> เดี๋ยวกันนะลงก่อนเลย ลงก่อนเลย เดี๋ยวเราต้องหาทางขึ้นต้นไม้ให้ได้ เพราะเราที่จะไป เราก็จะไปที่ต้นนั้น รินเป็นรอยอ่ะ ไม่อาจรู้ได้เลยอุ้ยตรงนั้นมีป้ายอะไรอยู่อ่ะ ไม่ได้นะความขี้สงสัยของเราเนี่ย มันจะนำพาไปสู่สิ่งที่เรียกว่า เจอแพนด้ายังไงล่ะอุ้ยเฮ้ยนี่มีป้าย นี้พอไปชนแล้วก็มีลูกแก้ววิญญาณบางอย่างขึ้นมา โอ้ หรือว่าเราต้องตามหาป้ายแบบนี้อีกหรือเปล่านะเหมือนเป็น สวิตช์เปิดอะไรสักอย่างหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าในบ่อน้ำ หรือว่าในบ่อน้ำที่มันไม่มีอะไรเลยนั่น จะมีอะไรขึ้นมา ไม่รู้จริงไหมขอลงไปดูก่อนไป อย่าอุ๊นี่ไงจริงด้วย Oh my god เราต้องตามหาลูกแก้วทั้งห้าหรือเปล่าคะ ลูกแก้ววิญญาณที่ห้านั้นเอาละเอาเลยลืมเรื่องปีนต้นไม้ไปก่อนนะ ลืมเรื่องปีนต้นไม้ไปเลย เอาละเราจะมาตามหาลูกแก้วกัน คราวนี้เราได้ลูกแก้วมาทั้งหมด1ลูกเพราะฉะนั้นอีก4ลูก มันจะอยู่ที่ไหนล่ะ ล่าสุดก็คือเรารู้สึกว่าเราน่าจะต้องกระโดดขึ้นเจ้าแท่นนี้ไปให้ได้เรารู้สึกว่าจะมีแท่นหินวิเศษเฮ้ยเขาขึ้นไปได้ยังไงอะ เฮ้ยนายบอกเคล็ดลับเราบ้างดิ นายคนนั้น กระโดดขึ้นไปได้อย่างไร กดวิ่งครับ <laughs> โอเค โอ้เกือบได้ละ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  อ้าเลย เริ่มจากตรงนี้ ฮึบย่าโอ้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  my god โอ้ my god OMG โอ้ my god อย่า โอ้ถึงแล้ว เฮ้ยนายขอบใจที่บอกเคล็ดลับฉันไปก่อนนะ โอ้เราต้องไปทางไหนต่อล่ะคะท่านผู้ชม ขึ้นได้หรอมันกระโดดเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงแท่นอันเล็กขึ้นมาอันนี้แล้วก็อันนี้ป่ะแล้วก็อันนี้ไง <laughs> เราไปหัวเราะกันกะไอ้จุ ไงเอาใหม่ อ่ะ เออนี่ไงขึ้นไปแล้ววู้ ต่อไปก็ ต้องปิดวิ่งไหมเนี่ยกลัวเลย กลัวเลยมากอ่ะปิดวิ่งไปก่อน โอ้เฮ้ย เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่หรอกจริงปะ ก็ไม่เท่าไหร่เลย ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่หรอก จิบจอยมากไกล ไม่ใช่ไกลเท่าไหร่หรอกไกล ว้าเรียบร้อย <laughs> ขึ้นไปไม้ก่อนนะ โอ้ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้ว โอ้ยไป โอ้หวังว่าบันไดนี้จะ <laughs> สะพานนี้จะไม่หักใช่ไหมโอเคไม่หัก ฮึบ กระโดดถึงไหมนะกระโดดถึงได้ยังไงมันจะกระโดดถึงได้ยังไงอะท่านผู้ชม โอ้ดูดิข้างบนเนี่ยมันต้อง มีอะไรอยู่แน่ๆเลย จริงไหม เฮ้ยเฮ้ยมีสายฟ้า มีสายฟ้า เอาละ เราจะเจอเทพเจ้าทอไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นไง เราเห็นป้ายแล้วปัดแล้วปัดแล้วปัดแล้ว เฮ้ยเพื่อนตามมาแล้วนี่ฟ้องเพื่อนเลยขึ้นต่อไม่ได้เฮ้ยขึ้นไปได้ไงอะเฮ้ย เขาบอกว่ากดวิ่งเฮ้ยได้จริงด้วยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยทำไมเราคิดไม่ถึงจุดนี้เลย โอ้ girl อ๋อ สุดยอด โอ้ นี่เปิดลูกแก้วดวงที่สองเย้ โอ้ my god โอ้ my god ความลับของลูกแก้วจะต้องถูกเปิดเผย อ้าวเพื่อนยังไม่รู้ความลับลูกแก้วหรอเนี่ยความลับลูกแก้วไงเธอ มันมี5ลูก นี่ใช่ใช่เราลืมเลยว่าเมื่อกี้ตรงนี้มีนั่นไงนั่นไง นี่นะเราขึ้นมาสำรวจตรงนี้อีกรอบหนึ่งเผื่อจะเจออะไรเข้า เนี่ยตรงนี้มันมีรูอยู่ด้วยนะเรายังไม่เคยลงไปไม่รู้ว่าเจออะไรหรือเปล่าลองลงไปดูเฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ยเจอลูกแก้วสีม่วง ตายแล้วโอเค ในนี้มีอะไรซ่อนไหม ฮะ ฮัลโหล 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 ไม่มี อุ๊เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่ามีหลุมอะไรอยู่ โถ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เนี่ย เราไปรู้มาว่าตรงนี้น่าจะมีทางอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะ ฮึบ ไหนอะไหนทาง <laughs> ฮัลโหล ไหนทาง โอ้เอ้ย นี่ไง โอ้ย โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวียนหัว เวียนหัว อุ้ย นี่ โอ้โห รูบี้แพนด้า รูบี้แพนด้า นี่ นี่ โอ้ นี่ไง นี่ไงอ๋อยะ เฮีย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ต้องไปขึ้นใหม่เลย เราขึ้นมาถึงใหม่แล้วนะ จังหวะนี้คิดว่าถ้าเปิดวิ่งน่าจะไปถึงอยู่ ฮึบ เออมาถึงแล้วว้าวครบยังเนี่ย ครบหรือยัง 1 2 3 4 เฮ้ย เหลืออีกอันหนึ่งปะ ใช่หรือเปล่านะ ใช่ปะ เราไปได้ข้อมูลมานะว่ามันอยู่แถวนี้ เนี่ย มันอยู่ตรงน้ำตก เนี่ย ตรงเนี้ย แต่ว่าเราต้องใช้ความไวของปีศาจมากๆ เอานะ ฮึไม่ทัน เอาใหม่นะ เรามากระโดดกันใหม่ หน้าผานี่ เอ้ย มีคนรู้จักมาด้วยเหรอเนี่ย เอาแล้วนะ เอานะ เฮ้ย ยัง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 เฮ้ย ยัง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  <laughs> ยังยัง เฮ้ยยาไม่ทันอีกแล้ว
2,000 years later.
โอ้ยทุกคนในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้ว ทุกคนดูสิ ผ่านมาแล้ว50 ปี บ้าบอที่สุดเลย โอ้ยเนี่ยเราเข้ามาได้แล้วน้ำตาจะไหล คนอื่นเขาไปนอนกันหมดแล้ว เราเพิ่งกระโดดได้ปะโถไหนดูสิ นี่ไง นี่ you see อ่ะ you see that นี่ you know ลูกแก้วสีน้ำเงินเนี่ย ฮะ เห็นไหม โอ้ยเหนื่อยมากเลยอะ ไม่ไหวแล้ว จะเป็นลม นี่ฉันกระโดดมากี่ชั่วโมงเหรอ <laughs> ดูหัวมันทะลุขึ้นมาข้างบนได้ด้วยอะ โอ้ย เอาละ นี่โอ้ยตรงนี้มืดไปหน่อยนะ ไปที่อื่นดีกว่ามาบ และนี่นะ เราคิดว่าในที่สุดเราก็น่าจะรวบรวมลูกแก้วทั้ง5ครบแล้ว เนาะ เราลองไปดูที่ ใต้ดินท่อระบายน้ำใต้ดิน วิ่ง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 ไปเลย นี่ เราคิดว่าเราต้องไขความลับของเจ้าลูกแก้วทั้ง5อันนั้นได้แล้วเราจะต้องได้แบบว่าสุดยอดแพนด้าในตำนานแน่นอน โอ้โห กูนี่เราได้ครบแล้วนะโอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคน ปางหลายดูมีลูกแก้ว ทั้ง5เขียวแดงเหลืองม่วงแล้วก็น้ำเงินโห สุดยอดกว่าจะหาได้ เหนื่อยมากบอกเลยมันจะต้องสุดยอดมากๆเอาละไปเลยโห โอ้ดูสิแล้วก็มีห้องลับเปิดออกมา ว้าวดูนี่มันหีบสมบัตินี่นะ นี่ Treasure Panda สุดยอดไปเลย มัน ปังหลาย โอ้ยภูมิใจภูมิใจในตัวเองฉันค้นพบสมบัติอลังค่าในนี้แล้วมันต้องเป็นสุดยอดความลับแน่ๆ โอ้โหเยี่ยม very good มากๆเอาละพี่ฟ้าจะรวย พี่ฟ้าจะรวยทุกคนวู้ไว้คราวหน้าต้องมาตามหาความลับอันน่าสนใจในสถานที่แห่งเมืองแพนด้า อีกแน่นอน วันนี้ขอขึ้น นี่ ขึ้นยาน กับดาวโลกก่อนนะ ย่อไปเลยวู้